เห็ดผึ้งขมนะคะทุกคน นี่
เห็นอะไร
บักข้อแลน สูงมาก
เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับตัวนี้ โอเคโอ้ตอนนี้ต้องใช้กำลังคนนะครับ สามสี่คนนะครับเพื่อที่จะ ทำการดึงกิ่ง ลงมานะเพราะว่ามันอยู่สูงมาก
สวัสดีค่ะพบกับช่องวิวกกอกอีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็ปีนเขาค่ะทุกคนมาปีนเขาเหมือนเดิมนะคะ เรามาเจอนี่ เห็ด เห็ดผึ้งขมนะคะทุกคน นี่ อันนี้จะเป็นเห็ดผึ้งขมนะเอาไปก้อยกินนะอร่อยมากทุกคนดูสิ ดอกมันสวยเลยค่ะแต่นี้ดอกเดียวนะ
ไปเดี๋ยวเราหากันต่อ
เราไปหากันต่อค่ะ เดินมาเรื่อยๆก็มาเจอเห็ดละโงกนะคะ นี่นี่นี่ เห็ดละโงกนะคะทุกคนแต่ว่ามันแก่แล้ว เออเฒ่าแล้วพี่น้องนี่เห็นไหมคะเท้ามัน เสียดายมากเห็ดละโงกนะคะมันแก่แล้วค่ะทุกคนกินไม่ได้แล้วนะ ไปค่ะเดี๋ยวเราก็จะหากันต่อนะคะ บริเวณนี้เลยค่ะเห็ดกำลังออกเลยค่ะนี่ป่าเห็ดนะคะทุกคน ป่าเห็ดนะคะ เนี่ย แล้วข้างบนนะคะเราก็เจอเห็ด เห็ดไข่นะคะ นี่ เดินไปข้างหน้า นี่ค่ะ เรามาเจอเห็ดไข่นะคะทุกคน ป้านเนี่ย นี่ เห็ดไข่ค่ะ หอมๆเลย นี่ อืม สวยๆเลยค่ะ ป้าดเห็ดไข่ไหมพี่น้อง ปึ๊บปึ๊บ เจออีกดอกนึงค่ะ นี่ เห็ดไข่นะ นี่ทุกคนหอมมาก หอมหอมหอม ไปค่ะเดินทางกันต่อ
เห็นอะไร
นี่ บักข้อแลน สูงมาก โหรุ่นนี้กินไม่ได้เลยฮะ
โอ้โหมีลูกที่มันหล่นไหม
กินไม่ได้แล้วนะมันไม่บอกว่า ที่อยู่นู่นนะ มีแต่มีแต่ลูกสีเขียวอ่ะ
โอ้ มีเด้ลูกแดง
ไหนเขาก็ไม่เห็น <laughs> ได้กินแต่แบบนี้เหรอ ข้างในมัน นี่นี่ไงอุ้ยแต่มันเน่านะตัว
นู่นนู่นนู่น
นี่ เปรี้ยวๆหวานๆป้ากินกับแจวไหม นี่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  นะ นี่ ตัวดูสิ กินกับแจ่วนะแต่ข้างบนคือแบบโอ้ยพั่วใหญ่มาก เดี๋ยวเดี๋ยว
หวานไหมต้นนี้
อืม ตัวนี้พอกิน
พอกินได้
เปรี้ยวๆหวานๆอืม อร่อยนะ
อือฮึ
ป้ากินเมี่ยงไหมเธอ
แต่วันนี้เรามาตามหาของฝากอะไรมะไฟ
อืม วันนี้เรามาตามหาของฝากไปให้แม่ดานะคะมะไฟแล้วเราก็ได้เห็ดมาแล้วสามดอกค่ะทุกคนเราจะเอาไปปิ้งกินกับแม่ดานะคะที่จำปาดงเราจะเดินทางช่วงกลางคืนนะคะเพราะว่ากลางวันเราก็เตรียมของฝากหลายอย่างเลยค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้เราก็
มาเจอมะไฟ
มาเจอมะไฟแล้วนะครับ
แต่ยังไม่สุกดีนะดูดิ
เดี๋ยวซูมขึ้นไปข้างบนเลยนะ
เออ
นี่นะ
ยังไม่สุกดี
ปาด
ดก
อันนี้เรามาดูไว้ก่อนนะครับ
ใช่ มาดูไว้นะคะทุกคน ก็ถ้าสุกเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเอานะคะ
อือฮึ
ไปค่ะแล้วก็เดินทางกันต่อค่ะ
นี่ครับตอนนี้ก็ เป็นช่วงเย็นแล้วนะครับ มาถึง กกมะไฟเป็นที่เรียบร้อยโอ้ย กว่าจะถึงกว่าจะหาของฝากได้แต่ละอย่างนะครับ
ไม่ง่ายเลย
ก็ อย่าลืมพี่ๆนะครับฝากให้กำลังใจน้องวิวด้วยนะครับผม กว่าจะได้ไปจำปาดงเนาะ
ค่ำมืดพอดี
อ๋อ
ขับรถกลางคืนเอานะคะ
เรานัดกันกับแอนแนนไว้นะ
ส่วนไทยรถจะเป็น ลืมที่มาถึงเลย มือไม่ถือ มันไม่ได้เหนียวรัดเวทคือตอนมาเนาะ
ดูดิ
ถ้างั้นมากันกันยังมือถือ ใส่ไปเคยไปเลี้ยงงูแน่
ไม่สวยเท่าวันนั้นนะแต่ว่าก็สวยอยู่
อ่าฮะ
มือถือมันหมาเท่าเลย
มีสัตว์มาแทะอยู่นะเนี่ย
อืม แต่เราไม่ได้เก็บหมดนะครับเพราะว่ามันเหลืออยู่สามสี่ต้นเลยนะ อยู่บริเวณรอบๆแถวนี้นะครับ
เอาไปให้สวที่นู่นได้กินบ้างเนาะ
อ่าฮะ
มาไฟหวานนะคะ หวาน แต่พอให้เด็กกินเด็กบอกเปรี้ยว
เห็น
นี่นะครับ ก็อีกต้นหนึ่งครับต้นนี้เป็นไงเปรี้ยวไหม
ยังยังไม่สุด
ยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะครับ
เดี๋ยวชิมก่อน
อ๋อ
อืม
เป็นไงบ้าง
เปรี้ยว
อืม เดี๋ยวรอมันสุกก่อนนะครับต้นนี้ โอเคเดี๋ยวเราไปดูน้องวิวก่อนนะครับโอ้ตอนนี้ต้องใช้กำลังคนนะครับ สามสี่คนนะครับเพื่อที่จะ ทำการดึงกิ่ง ลงมานะเพราะว่ามันอยู่สูงมาก
อืม
เป็นไงครับเป็นไงครับ กว่าจะได้ ผลไม้ชนิดนี้
เหนื่อย
เหนื่อย
ค่ำมืดดึกดื่นเลยนะครับ
นะพี่น้อง
ทุกคนเหนื่อยมาก
โอ้โห
อืม อันนี้
เด็ก ชุดจำนี้ได้
ระวังเหยียบมาไฟ
ก็ เป็นเยียบแล้วหรือเปล่า อู้
เรียกแต่ชุดเพิ่ง ขึ้นไปกันนะ
โอ้เฮ้ยโอ้สุดยอดเลย
โอ้โห
โอ้โห
คือมาอะไรมันนี่ป่ะ
ขออนุญาตเก็บด้วยนะครับ
อืมไอเตอร์นี่ดูนี่ นี่
ไม่รู้เอง เออ
เฮ้ย
เอ้ยมัน
เรามากันหลายคนนะครับเราจะแบ่งกัน คนละถุงคนละถุงเนาะ
มาดอก
ก็
หลายต้นอยู่นะคะทุกคน
นี่คือครับ
โอ้ โอ้โหแน่นเลย
นี่คือครับ
อืมเยอะมาก ดูน้องชายก็เก็บอยู่ของนู้นนะคะ อืม
เกี่ยวอยู่ปลายมันเถอะ อืม
ช่วยกันเก็บนะคะช่วยกันเก็บ
พอป่ะ
โอเคหน้าหน้าเฮ้ยเลย นั่นดิค่ะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่นานะคะทุกคนเราอยู่ที่จำปาดงนะคะตอนนี้อ่ะเรามีของฝากนะคะ มาให้สวที่นาด้วยนะคะมีเห็ดค่ะทุกคนเห็นไหมเราต้องเอามาแช่เย็นไว้นะไม่งั้นนะมันจะเสียนะมีเห็ดนะคะแล้วก็มีมะไฟค่ะแล้วก็มะพร้าวนะคะที่เราเตรียมมาวันนี้แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทาง
อือฮะ เดินทางมาถึงกี่โมงนะ
เออเมื่อคืนเดินทางมาถึงเที่ยงคืนค่ะทุกคนเราไปหาเห็ดจากเขานะคะไปหาอ่า
อือฮะ มาไฟเก็บมาไฟ
เออเก็บมะไฟแล้วก็หาเห็ดนะเพื่อที่จะมาฝากเอ่อคนที่นี่เนาะแล้วทาง
ทาง ทางลงคือแบบ
ทางลงฝนตกอีกทุกคน
ฝนตกหนักแล้วก็ฟ้าร้องด้วยนะครับ
ใช่
แต่ว่าในจังหวะนั้นเราไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเพราะว่ามันอันตรายมาก
อืม ใช่มันอันตรายมันรีบแล้วก็
อ่า
ทีเนี้ยพอเรามาถึงบ้านใช่ไหมเราก็ไม่ได้อาบน้ำนะคะทุกคนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วก็ดิ่งมาเลยแต่ว่ามาถึงนี่ก็เที่ยงคืนนะคะพักผ่อนแล้วก็ตอนนี้ก็กำลังจะเข้าไปที่จำปาดง
อ่า ไป
ก็เดี๋ยวฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินแล้วก็แอดเตอร์ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบายค่ะ